ฮ่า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 ครั้งนี้ข้าเป็นพระราชาเว้ย งั้นฉันขอสั่งให้หมายเลข4จุ๊บแก้มหมายเลข3แบบหวานชื่นเลยล่ะนะ เฮ้ยเล่นงี้ไม่เอาดิ พูดงี้เองได้หมายเลข4ใช่ไหมล่ะ แค่ โดนจุ๊บแก้มก็พอใช่ไหมบ้าเอ้ยเกมอะไรก็ไม่รู้ ฉันว่าเปลี่ยนมาทำอย่างอื่นดีกว่า ไหม ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hermit Sixpunch กันอีกแล้ว ในการ์ตูนที่เราได้พากย์กันไปในวันนี้มันมาจากทาง webtoon นะครับ ซึ่ง โฆษณาไม่ได้เข้าแต่อย่างใดนะครับ และ webtoon ก็ไม่ได้จ่ายให้ผมมาทำด้วยนะครับ แต่ว่า ผมติดเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาป้ายยาทุกคนกันนะครับ ก็ไปอ่านต่อกันได้ที่ webtoon เลยนะครับ กับเรื่อง เมื่อฉันได้ไปอยู่ในโรงเรียนชายล้วนนะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ฝากให้ทุกคนไปอ่านกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ